สวัสดีตอนเย็นๆในช่วงเดือนต้นเดือนมกราปี 67 นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านสวน ก็จะพา มาดู ต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้นะครับ แต่ก็คง ไม่ได้มาให้ความรู้อะไรพวกเรานะครับ คือ ผม พอดีปลูกต้นมะพร้าวไว้ แล้วก็ประสบปัญหา คือ ใบมันแห้งนะครับ ยอดแห้ง ก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไง ผมปลูกมะพร้าวไว้4ต้นนะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าตั้งแต่เกิดมา ก็เพิ่งปลูกมะพร้าวได้ต้นโตขนาดนี้ ปกติ ผมปลูกไว้ไม่กี่เดือนมันก็ตาย ทีเนี้ย ก็ ตอนปลูกนะครับ แรกๆก็แทงยอดดี ก็สวยงาม ทั้ง4ต้น แต่พอ เจริญเติบโตไปได้นิดนึง ก็เห็นใบมันยอดมันแห้งๆ ก็เลยสงสัยว่ามันเป็นอะไรของมันนะครับ ก็ไปดูตาม คลิปวิดีโอที่โพสต์ใน YouTube ก็บอกว่าเป็นแมลงมาดูดน้ำเลี้ยงบ้าง หรือเป็นด้วง มากิน ยอดอ่อนมะพร้าว ซึ่ง ผมก็ไม่ทราบว่า มันเป็นยังไงนะครับ ตัวด้วงมะพร้าวก็ยังไม่เคยเจอ ตัวแมงที่มากินน้ำเลี้ยงผมก็ไม่รู้เป็นตัวยังไงนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า เราจะ มีวิธี ป้องกันยังไง รักษายังไง ก็เลยจะมา ขอคำแนะนำทุกท่านที่มีประสบการณ์นะครับ เพราะการดูใน YouTube นั้นก็เป็นการ รับ การสื่อสาร ทางเดียว เราก็ฟังเขาอย่างเดียว แล้วก็ เมื่อนำมาปฏิบัติตาม ก็ปรากฏว่าได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ ทีนี้แล้วคนที่เขาเข้าไปดูนั้นที่ไปปฏิบัติตาม เขาทำแล้วสำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็ไปถามน้อง ที่เขาปลูกมะพร้าวนะครับ ว่ากรณีที่ เกิด ยอดแห้งอย่างเงี้ยนะครับ เขาบอกว่ามีแมลง มากินน้ำเลี้ยงของ ต้นมะพร้าว ไม่รู้ว่าจะเป็นแมลงหรือเป็นด้วง อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ เพราะว่าบางท่านว่าถ้าเป็นด้วงเนี่ย มันจะกินข้างในแล้วดึงขึ้นได้เลย แต่ถ้าเป็นแมลงเนี่ย บางคนก็บอกว่าให้เอาเกลือมาโรยใส่ ผมก็ เอามาใส่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่า เกลือก็เป็นเกลือ สินเธาว์ ที่ใช้ทำอาหาร บ้านเรานะครับ ก็ เลยอยากจะถามทุกท่านว่า ท่านได้มีประสบการณ์ว่าท่านรักษา บำรุงรักษาป้องกันยังไงนะครับแล้วมัน จะรอดไหม มันจะโตขึ้นไหมหรือว่ามันจะตายเพียงเท่านี้ ผมก็อยากฟังความคิดเห็นของ หลายๆท่านนะครับเพื่อนำมาประกอบในการ บำรุงรักษาต้นมะพร้าวนะครับ คือถ้า มีคน มาให้ความรู้แค่คนสองคนมันก็คงจะยังประมวลผลอะไรไม่ได้แต่ถ้า หลายๆท่านช่วยกันตอบคำถามมันก็จะเป็นประโยชน์ แก่ผมแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ ทุกคนที่เข้ามา รับชมนะครับ ผมปลูกไว้4ต้นนะครับ ต้นนี้ ก็ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ใบแห้ง ก็เอาเกลือมาใส่ ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้ผลไหม ส่วนต้นนี้ ยังนะครับ มะพร้าวน้ำหอมแต่มันก็มีร่องรอยแห้งๆอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวไหมเกี่ยวกับแมงไหม แต่ว่ายอด ก็มีรอยแห้งเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะป้องกันยังไง เพราะว่าชีวิตนี้ก็เพิ่งปลูกมะพร้าวได้โตขนาดนี้ เดี๋ยวไปดูอีก2ต้นนะครับ อันนี้เป็น มะพร้าววุ้นกะทินะครับ เนี่ยมันก็สูงท่วมหัวผมไปแล้วประมาณสัก น่าจะเกือบ3 เมตรไปแล้ว แต่ว่ามันก็ มี ใบแห้งเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะแทงยอดอีกหรือเปล่า และก็จะยังรักษาทันหรือเปล่านะครับ นี่ก็ อีก หนึ่งต้นนะครับมะพร้าวน้ำหอม ต้นนี้โตไวกว่าเพื่อน แต่ก็มีปัญหา อย่างนี้แหละครับ ใบแห้งหมดเลย ก็เอาเกลือมาใส่ทุกต้นนะครับตามที่ เขาพูดกัน แต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะรักษาได้ไหม ดูข้างในก็ยังไม่มี ยอดใหม่แทงขึ้นมานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่า ก็อุตส่าห์ดีใจ ว่าจะได้ กินมะพร้าวกับเขาบ้าง ก็ดันมาเจอปัญหาเรื่อง ใบไหม้ซะก่อน นะครับ ยังไงผมก็รบกวน ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับที่มีประสบการณ์ ในการปลูกต้นมะพร้าว ช่วยแนะนำวิธีการ รักษาให้ผมหน่อยแล้วก็ ช่วยบอกหน่อยว่ามัน จะยังเจริญเติบโตต่อไปไหม หรือว่ามัน จะ มีโอกาสตายมากกว่านะครับ ครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับ ล่วงหน้าที่เข้ามาตอบคำถาม ถ้าผมมี คำถามอะไร ที่จะถามก็จะ ทำเป็นคลิปวิดีโอ มาสอบถามทุกท่านดูอีกทีนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้า ขอบคุณครับสวัสดีครับ